ครับสวัสดี FC สุภูสุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่ะบ้านโนนกอกสเตเดียมนะครับอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีรายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับบั้งที่หนึ่งโคกกองนครครับบั้งที่สองทรัพย์สุวรรณครับบั้งที่สามสอพรวิมลบั้งที่สี่โพเจริญบั้งที่ห้าซุปเปอร์เฮงแปดแปดบั้งที่หกหนุ่มน่าจะรวยเจ็ดสอราชวงศ์แปดเจอองสังลุยเก้าสะตาบอยสิบปัญญาทรัพย์บวกจอเจริญสุขครับสิบเอ็ดกองคาสโนวาสิบสองชัยเจริญบวกทางน้อยสิบสามน้องสุวรรณันท์สิบสี่ไพศาลเบิกฟ้า สิบห้าสอไพศาลนะครับขออภัยนะครับง่วงแล้วนะครับ <laughs> ลืมขึ้นพอว่ามื้ออื่นมีรายการบั้งไฟแล้วนะครับนึกว่าหยุดเนี่ยนะครับขออภัยมาดึกง่วงแล้วนะครับจะนอนแล้วนะครับห้องก็คือพอว่าในลงนะ <laughs> บั้งที่สิบหกครับเพชรพ่นขวาวครับสิบเจ็ดฟิวเจริญสิบแปดเสียดดวกสังลุยครับสิบเก้าสมคิดการเบาะบวกนุ่มขอว่างนะครับยี่สิบเจเอื้อยสังลุยบวกน้องบอมยี่สิบเอ็ดสิริพรบวกนุ่มกุดชุ่มนะครับยี่สิบสองเสียไม้บวกกุ้งเจริญทรัพย์นะครับผมถ้าบั้งไฟบั้งไหนมีการเจาะรูหรือโดนยิงถือว่าโมฆะทุกกรณี รับประกันคุณภาพโดยมิตรภาพไทยกัมพูชาบวกตาพันเปอร์เซ็นต์บวกน้องปกป้องบวกเบิร์ดอากาอีอีรับประกันคุณภาพครับตุลาการโดยเรดาแทนบวกบาวดอกคูณบวกเรดาโป้ยไก่นะครับผมมาอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจครับค่าขอชมกะสี่ร้อยเพียงๆนี่แหละนะครับผมมา หากข้อมูลผิดพลาดประการใดงอ FC ต้องกราบขออภัยไปเป็นอย่างสูงนะครับผมมาส่วนติ๊กสีแดงเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้เกี่ยวข่ายไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็ส่วนนะครับผมมามื้อนี้ลุงหลอดให้มักหกบังเลยนะครับผมมา โพเจริญครับบังที่หนึ่งบังที่สองซุปเปอร์เฮงแปดแปดบังที่สามเจอ่องสังลุยครับบังที่สี่สตาร์บอยนะครับบังที่ห้าน้องสุวรรณันท์ครับบังที่หก อ่ะกุ้งเจริญทรัพย์เสียไม้บวกกุ้งเจริญทรัพย์นะครับผมมา อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมส่วนอ่ะมัด เดาร้อยไลกะมี่นะครับผมมีพี่น้องคือเก่านะครับสมคิดการเบาะเพชรพ่นขวาวจังซี่นะครับเชียร์ได้นะครับลุงหลอดว่าน่าจะหวานอยู่นะครับผมมาจอเจริญสุขจังซี่นะครับผมเก่งนะครับ ลุงหลอดว่าน่าจะหวานได้นะครับ ผู้ใดไปคอยโชคให้หมานคอยหวานเจี๊ยบๆนะครับผมมา ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ